บรรยากาศน้ำแห้งมาก้ไปยงไปยาแตเศราแท้พี่จะย่างแต่ย่าง,ปง,ไ,าง,ปางไปย่ง,งแตเ่้าแท้ เช้าเามาเลยตื่นเช้าเเลยจ้าพร้อมไปานพอมเดีงเท้าไอ้บบพรมตงเท้าไอพี่บ๊บเห็นไหมได้ใส่รองเท้าห่างไปโรงเรียนหมรองเท้าหาบเจอบเจอหารองเท้าบ๊อบพอบนวรองเท้าเปีย น้ำหมอกด้วยนะนะคุ้นๆทัวม้วๆเป็นอย่างไกลขึ้นตื่นเถอะเพราะว่าเห็นที่ไกลแล้วเนี่พี่น้องนกนโอ้ดีนกตัวกบหญงนขึ้นนะนี่ใส่ลังปูได้ดีหรอถาวเพื่เป็นน้ำหมอกน้ำข้ามากๆเย็นหลายกรเจ้า สวัสดีทักทายพี่น้องทุกคนเดยอากาศร่มหนาวเย็นดีจังเลยเป็นยันหลนังเนะเสียงม,ม,ม แตกแล้วละ่ะเยียงแตกเยียงะไก็ัละมีแตกเอ้ยมองไปตรงนั้นจะเห็นวาวซุลาวาวซุล่าเพิืนสวยตลละเหมือน่าไรไซทานโนมนเนี่ยลมกะเอ,อือยเอ,อยู่เห็นวาวุุล่าแลนด์ูบนกว่านกเมื่อกินนั่น เมื่อกินบมังยิวพี่น้องกันเลยดังดิ้วดิ้วดิ้วดิวดไก่กระเล่ยานอไก่กระ่ยานะครัที่มีเสียง่าพี่น้องเบิ่งแสงค่ะอาทิตย์ตอนเสาวๆขอขอบคุณนะคะวิวนี้เลยที่บ้านเราที่สวนนุ่มร้อยเอ็ดบ้านลุงใหม่เลยจ้าบรรยากาศนี้เลยเอามาให้พี่น้องเด้ดซ้าหาดน้ำกันเมื่อนีนเป็น้างไนระบุพั อากาศวันนี้ก็มีหมอกคลุมๆอากาศวันนี้ก็มีหมอกคลุมๆรงมาอากาศแบบนี้ก็เย็นจังเลยพี่นหอวมาแตะพระอาทิตย์น้ำกันแล้วตื่นเช้ามาเก็บพระอาทิตย์ก่อนนะคะเข้าพระอาทิตย์มาใส่ในใจนีและมา้คุยบทคุยเนาะ ไปหน่อยคนก็มากเหตุผลมือสันจะเที่ยวนั่นองนะโชว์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 มันไบเปนงไกเนอยากกิอขาวเินกระไรสิเนแสบอยู่้จกมีว่างอยู่ก็ได้ไม่นี้นี่น้องแต่ว่าบม่ได้นับดอกพายเ ใต้ไปไปหนาวเลยแบสุโคต้ฟูฟ่ๆนารักนารักแตกเลยเฮ้ยยังจะแตกเตลยไหมแบที่โอ้ยนห่าย แกขอบคุณนะคะเช้าๆสวัสดีค่ะบรรยากาศมาเรียนไก่ค่ะกับเสียงนกเสียงไก่เสียงกาขอบคุณนะคะบรรยากาศทักงชายทั้งแยทุกคนต่อนเช้าๆเลยค่ะเวลาว่าออกมาก,ก่อจะเป็นคว่นค่ะนี่แหละคือสัญลักษณ์ของความหนาวค่ะ เป็นควันๆไอๆอ,ออกมาแบบนี้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะกับแสงพระอาทิตย์นะคะ